สวัสดีทุกๆคนนะวันนี้เนี่ย เราจะมาวิเคราะห์บอลกันประจำวันที่ 15 มิถุนายน 2568 วันนี้เนี่ยอยู่กับเจ๊เบิ้ม⚽Merseyside กันอีกเช่นเคยเนาะวันนี้เนี่ยโอ้โหเรามาวิเคราะห์บอลกัน 3 คู่เลย ก็จะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนั่นเองนะวันนี้เนี่ยเจยกมาให้ 3 คู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเจอกับทางด้านโอ๊กแลนด์ซิตี้เนาะแล้วก็พอไมรัสเนี่ยเจอกับทางด้านปอโต้แล้วก็โบตาโฟโกเนี่ยเจอกับทางด้าน ซีแอตเทิล ซาวเดอร์นั่นเองนะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปดูคู่แรกกันก่อนเลยดีกว่าวันนี้โอ้โหวันนี้เปิดมาคู่แรกเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเปิดบ้านเจอกับทางด้านโอ๊กแลนด์ซิตี้เนาะ rate ราคาเนี่ยทางด้านบาเยิร์นเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้4ลูกครึ่งเลยนะเริ่มเตะกันเวลาตอน 5 ทุ่มนั่นเองนะคู่นี้ตารางคะแนนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอันนี้คือแมตช์แรกเนาะก็คือรอบแรกนั่นแหละก็คือยังไม่มีการแข่งกันสักนัดก็คือรอบนี้มาเจอกันรอบแรกเลยบวกกับ Head to Head เนี่ยโอ้โหก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะเดี๋ยวไปดูฟอร์มการเล่น10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างดูทางด้านบาเยิร์นกันก่อนเลยดีกว่าบาเยิร์นเนี่ย10นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป6เสมอไป3แพ้ไป1โดยที่นัดล่าสุดเนี่ยเมื่อปี 2025 เนี่ยเป็นทางด้านบาเยิร์นเนี่ยเอาชนะทางด้านฮอฟเฟนไฮม์ไปได้4-0เลยทีเดียวนะเดี๋ยวไปดูทางด้านทีมเยือนอย่าง โอ๊กแลนด์ซิตี้กันบ้างนะโอ๊กแลนด์ซิตี้เนี่ยผลงานการเล่น10นัดหลังสุดเนี่ยเคยเอาชนะไปได้6ครั้งเสมอไป1ครั้งแล้วก็แพ้ไป3ครั้งโดยที่นัดล่าสุดเนี่ยโอ้โหทางด้านโอ๊กแลนด์ซิตี้เนี่ยเอาชนะทางด้านเวสต์โคสต์เรนเจอร์ไปได้เนี่ย5-2เลยทีเดียวนะเดี๋ยวไปดูสภาพความพร้อมก่อนลงสนามคู่นี้กันมาบ้างนะต้องบอกก่อนเลยเนี่ยวันนี้นะทางด้านบาเยิร์นเนี่ยนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยถือว่ามีมากพอสมควรถึง4ตัวด้วยกันเนาะแล้ววันนี้เนี่ยคาดว่าบาเยิร์นเนี่ยน่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งตัวหลักๆที่จะลงเล่นวันนี้ก็จะเป็นทางด้าน ลาฟาเอล เกลาโลนั่นเองนะส่วนทางด้านโอ๊กแลนด์ซิตี้เนี่ยคาดว่าจะจัดทัพมาในระบบ 5-4-1 นั่นเองซึ่งตัวหลักๆก็จะเป็นทางด้านไมเออร์เบแวนนั่นเองนะคู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะถ้าเราดูจากฟอร์มนะอย่างที่กล่าวข้างต้นไปที่เราพูดถึงกันเนี่ยคู่นี้เนี่ยตัดสินล่วงหน้าได้เลยว่าทางด้านบาเยิร์นเนี่ยโอ้โหน่าจะเหนือจัดนะเพราะว่าวันนี้เป็นเกมแรกด้วยเนี่ยชัยชนะแบบสบายเท้าอยู่แล้วเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเสริมทัพตัวผู้เล่นมาอีกเนาะบวกกับได้เพล Playmaker ตัวเก่งมาอย่างกับ ทางด้านมาลาย มูเซียล่านั่นเองสลับคาบเดี้ยงกลับมาได้อีกครั้งหนึ่งแมตช์นี้เนี่ยเกมลุกเนี่ยรอเดินผลิตสกอร์ได้อย่างเดียวแหละและที่นี้มั่นใจว่า rate ราคาเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยต่อให้4ลูกครึ่งเนี่ยไม่น่าจะทำให้แฟนๆผิดหวังเนาะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเกมแรกมาเลยเนี่ยเจอกับทางด้านโอ๊กแลนด์ซิตี้เนี่ยถามว่าโอ๊กแลนด์เนี่ยดูดีไหมก็ถือว่าเป็นตัวแทนจากทวีปนิวซีแลนด์เนาะแม้ว่าผลงานก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะดูดีแต่พอมาเทียบกับคู่แข่งในยุโรปแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรองแบบสุดๆเพราะว่าทางด้านบาเยิร์นเนี่ยถือว่ามีนักเตะที่ดูดีกว่าแล้วก็ฝีเท้าเนี่ยดูดีกว่าทางด้านโอ๊กแลนด์เยอะเลยแล้วก็เป็นการเจอกันในเกมแรกแล้ววันนี้เปิดเกมแรกมาเนี่ยบาเยิร์นเนี่ยก็อยากจะเอาชนะอยากจะได้แชมป์เนี่ยคิดว่าเกมเนี้ยบาเยิร์นเนี่ยต่อมา4ลูกครึ่งเนี่ยน่าจะเอาชนะทางด้านโอ๊กแลนด์ซิตี้ได้วันนี้จัดต่อทางด้านบาเยิร์นไปได้เลยจัดไปละกัน ต่อกันด้วยคู่ที่2นะวันนี้โอ้โหทางด้าน พอไมรัสเนี่ยเจอกับทางด้านปอโต้เนาะเตะกันที่สนามกลางนะคู่นี้ rate ราคาเนี่ยเสมอกันนะ rate ราคาเปิดมาที่เสมอนะเริ่มเตะกันเวลาตอน 5:00 นเนาะคู่นี้ ไปดูตารางคะแนนกันก่อนเลยดีกว่าคู่นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยตารางคะแนนเนี่ยก็ถือว่าเกมเนี้ยเป็นเกมแรกนั่นเองนะก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนั่นแหละถ้าดูจาก Head to Head เนี่ยคู่นี้ก็เป็นรอบเนี้ยเป็นเกมแรกเลยนะที่จะได้เจอกันเนาะไปดูผลงาน10นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างดูทางด้าน พอไมรัสก่อนนะแข่งไป10นัดเนี่ยชนะไป8แล้วก็แพ้ไปแค่2นั่นเองโดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยโอ้โหแพ้ทางด้านคูไซโลไป2-1เนาะส่วนทางด้านปอโต้เนี่ยผลงานการเล่น10นัดหลังสุดเนี่ย นะปอโต้ผลงานการเล่น10นัดหลังสุดเนี่ยชนะไป7แล้วก็แพ้ไป3โดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยปอโต้เนี่ยแพ้ให้กับทางด้านลิก้า FC ไป0-2นั่นเองนะเดี๋ยวไปดูสภาพความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้กันบ้างเนาะวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะทางด้านตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บไม่ว่าจะเป็นทางด้าน พอไมรัสเนี่ยก็มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยอยู่2ตัวด้วยกันส่วนทางด้านปอโต้เนี่ยก็มีตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บ2ตัวด้วยกันนะ และวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยทางด้านพอไมรัสเนี่ยคาดว่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆที่จะลงสนามวันนี้ก็จะเป็นทางด้านเอสเตวัลเนาะแล้วก็จะเป็นทางด้านเฟลิเป้อันเดอร์ซอนนะส่วนทางด้านปอโต้เนี่ยวันนี้น่าจะจัดทัพมาในระบบ 3-4-3 ซึ่งคาดว่าตัวหลักๆเนี่ยจะเป็นทางด้าน อารัน บาเลล่านั่นเองนะ คู่นี้เนี่ยถ้าจะให้วิเคราะห์หรือว่าถ้าจะให้พูดถึงเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะทางด้านพอเมลัสเนี่ยพวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่มาจากบราซิลสไตล์บอลเนี่ยแน่นอนว่าเต็มไปด้วยเทคนิคและความหลากหลายอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามเนี่ยคู่แข่งนัดนี้ของพวกเขาก็คือปอร์โต้เนี่ยยักษ์ใหญ่จากโปรตุเกสเลยทรงบอลเนี่ยแข็งแกร่งและระบบทีมแน่นตามฉบับบอลยุโรปเนาะต้องบอกก่อนเลยเกมนี้น่าจะสนุกอย่างแน่นอน นะเพราะว่าเรทราคาเปิดต่อออกมาให้ที่เสมอเนี่ยยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่ค่อยเสียน่าเสี่ยงลงทุนสักเท่าไหร่นะเพราะว่าบอลแบบนี้มันออกได้หลายหน้าเนาะแต่ถ้าจะให้เลือกอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยขอเลือกทางด้านปอโต้ดีกว่าเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีขุมกำลังที่ดีกว่าระดับบอลเนี่ยสูงกว่าแล้วก็คุ้นเคยกับบอลบราซิลเป็นอย่างดีพวกเขาเนี่ยมีแข้งแซมบ้าอยู่ในทีมหลายตัวนั่นแหละนะเกมนี้มองว่าน่าจะมีทีเด็ดเบียดเอาชนะทางด้านทีมเยือนได้อย่างแน่นอนวันนี้ขอจัดไปที่ ปอโต้ละกันวันนี้ขอจัดไปที่ปอโต้ละกันจัดไปได้เลย ต่อกันด้วยคู่ที่3นะวันนี้ต้องบอกก่อนเลยทางด้านโบตาโฟโกเนี่ยเจอกับทางด้านซีแอตเทิลซาวเดอร์เนี่ยเจอกันที่ เรทราคาเนี่ยเจ้าบ้านอย่างโบตาโฟโกเนี่ยเป็นฝ่ายบุกต่อให้ครึ่งลูกนอนเริ่มเตะกันเวลาตอน 9 โมงนั่นเองนะคู่นี้เนี่ยถือว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกเลยตารางคะแนนเนี่ยก็ยังไม่มีเช่นเดียวกันก็ถือว่าเปิดสนามคู่แรกกันมาเนาะวันนี้ Head to Head เนี่ยก็เป็นการเจอกันครั้งแรกอีกเช่นเดียวกันนะคู่นี้เดี๋ยวไปดูฟอร์มการเล่น 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างดูทางด้านเจ้าบ้านอย่างโบตาโฟโกก่อนนะแข่งไป 10 นัดเนี่ยชนะไป 7 เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 โดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยโบตาโฟโกเนี่ยเอาเปิดบ้านเอาชนะทางด้านซีเอราไปได้ 3-2 นั่นเองส่วนทางด้านทีมเยือนเนี่ยอย่าง ซีแอตเทิลซาวเดอร์เนี่ยแข่งไป 10 นัดเนี่ยชนะไป 5 เสมอไป 2 แพ้ไป 3 โดยที่ผลงานล่าสุดเนี่ยโอ้โหแพ้ทางด้าน แวนคูเวอร์ไวแคปไป 3-2 นั่นเองนะคู่นี้เดี๋ยวไปดูสภาพความพร้อมก่อนลงสนามกันมาบ้างนะวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยทางด้านเจ้าบ้านเนี่ยวันนี้ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนาะส่วนทางด้าน Seattle Sounders เนี่ยโอ้โหถือว่าตัวผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเนี่ยเยอะพอสมควรเลยซึ่งวันนี้ต้องบอกก่อนว่าทางด้านโบตาโฟโกเนี่ยน่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-2-3-1 ซึ่งตัวหลักๆก็จะเป็นทางด้านกอนซาโล มาติอานีนั่นเองส่วนทางด้าน Seattle Sounders เนี่ยวันนี้น่าจะจัดทัพมาในระบบ 4-3-3 ซึ่งตัวหลักๆก็จะเป็นทางด้านเปโดเดลาเบกานั่นเองนะ คู่นี้เนี่ยถ้าให้เราพูดถึงเนี่ยต้องบอกก่อนแม้ว่าทางด้านซีแอตเทิลชาโดเนี่ยจะรับบทเจ้าภาพในกลุ่มนี้เนาะแต่การเผชิญหน้าในสโมสรบราซิลอย่าง โบตาโฟโกเนี่ยช่วงนี้ถือว่าดุดันเนาะด้วยการคว้าชัยไป 8 นัดจาก 11 หนเนาะรวมทุกรายการเสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปแค่ 2 เท่านั้นเอง ผลิตสกอร์เนี่ยเป็นก่อเป็นกำเลยรวมสิ้นเนี่ย 20 ประตูเลยทีเดียวขนาดศึกโอ้โหโคป้าลิเบอร์ ตาโดเลสเนี่ยพวกเขาก็เอาพวกเขาไม่ลงจริงๆ ฉะนั้นการเผชิญหน้ากับคู่แข่งเมเจอร์ลีกเนี่ยก็ซึ่ง ต้องบอกว่ามาตรฐานเนี่ยก็น่าจะเป็นรองพอสมควร คงจะไม่ใช่เรื่องยากที่จะประเดิม 3 คะแนนแรกเนาะประกบกับตัวแทน จาก แดนมากันเนี่ย ซึ่งพวกเขาเนี่ยควบตำแหน่งเหมือนเสมือนเจ้าบ้านนั่นแหละ จะได้เปรียบเรื่องสนามเสียงเชียร์สภาพอากาศมากกว่า แต่สไตล์การเล่นเนี่ยยังดุดันยังห่างชั้นกันพอสมควร เชื่อว่าต้านไม่ไหวแน่นอนนะ แนะนำว่าคู่นี้เนี่ยขอฟันธงไปเล่นทางด้านโบตาโฟโกน่าจะโชว์สเต็ปมากกว่า วันนี้เรทราคาต่อมาให้แค่ครึ่งลูกเนี่ยมองแล้วไม่ได้แพงอะไรมากนักเลย ถึงจะยังไม่เคยเจอกันมาก่อน แต่คิดว่าทางด้านโบตาโฟโกเนี่ยน่าจะบุกเอาชนะทางด้านซีแอตเทิลชาวเดอร์ได้อย่างแน่นอนวันนี้จัดไปได้เลยทางด้านโบตาโฟโก